ผู้ประกาศของผมนะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วย
ค่ะไปไหนคะ
ขึ้นเหนือของเชียงใหม่ไปเที่ยวฝาง
ไปที่ฝาง
ไปที่ฝางครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีการเปิดกิจกรรม
อ่ะ ค่ะ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพันธุ์พืชนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริในครั้งที่ 2 ครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นเหนือของเชียงใหม่ครับไปที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับนายชัชวาลปัญญานายอำเภอเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับได้เดินทางมาเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 2 ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับมีทั้งชม ชิมช็อปแชะแชร์ ดื่มกาแฟและชิมชา
โอ้โหครบเลย
นะฮะโอ้ หลายชอเชียวนะครับ
<laughs> ค่ะ
ของดีเมืองฝางประจำปี 2564 ครับ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 11 เมษายนนี้ครับ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ และปลูกชาให้ได้ศึกษาสำรวจพันธุ์พืชในท้องถิ่นครับ และมีการประชาสัมพันธ์พันธุ์พืชเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอฝาง นั่นก็คือกาแฟและชานั่นเองครับ
ค่ะแม่ของก็เยอะนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักค่ะมาดูกิจกรรมภายในงานกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างมีทางนิทรรศการการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชกาแฟชาแล้วก็มีการออกร้านมัจฉากาชาดแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ของกิ่งกาชาดอำเภอฝางค่ะมีการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทกาแฟชาผลผลิตทางการเกษตรสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่นของอำเภอฝางนะคะการจัดกิจกรรมด้านบันเทิงค่ะการแสดงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและการออกร้านสินค้าราคาถูกบริเวณถนนโชตนาด้านหน้าที่ว่าการอำเภอฝางด้วยนะคะ
นะฮะมี